นักสะสมคนชอบเหรียญทุกคนทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สดช่องขายเหรียญ ไลฟ์นี้ก็มีเหรียญชนิดหนึ่งบาท ของในหลวงรัชกาลที่เก้า เป็นเหรียญพระเศียรเอียง ไลฟ์นี้ก็จะมาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมคนละเหรียญสองเหรียญ หรือว่าท่านใดชอบก็เหมาไปเลย หกเหรียญ เหรียญละ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท เหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท เป็นแบบไหน ไปดูกันนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดชอบเหรียญแปลก ชอบเหรียญพระเศียรเอียง อยากจะได้ไปเก็บสะสมรออนาคต ก็ทักทายเข้ามา ทางช่องของเรายินดีแบ่งปัน ในราคาเหรียญละ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ก็ลองไปดูว่าเหรียญพระเศียรเอียงราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท เอียงมากเท่าไหร่ หรือเอียงน้อยเกินไป สนใจก็ทักเข้ามาพูดคุยกัน ก็ไปดูกันนะครับ ก็เกือบขวางนะครับ เกือบขวางเหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ประมาณนี้นะครับ เหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ก็มาดูอีกแบบหนึ่งนะครับ ทางช่องของเราก็มีอยู่ทั้งหมดหกเหรียญ เหรียญราคา หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ก็มาดูอีกแบบหนึ่งนะครับ เราให้ดูสามแบบ เหรียญพระเศียรเอียง ในไลฟ์นี้ เหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ดูแบบนี้ก็เอียงเกือบขวาง ดูแบบนี้ ก็เอียงเกือบขวาง ดูแบบนี้ ก็เอียงเกือบขวาง เหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท นะครับ ก็ดูไปเรื่อยๆนะครับ ดูทั้งหกเหรียญเลยนะครับ ตอนนี้ก็เวลา ก็ยังไม่ดึกนะครับ เป็นเวลาที่เหมาะแก่การดูคลิป ดูไลฟ์สด ดูเหรียญพระเศียรเอียง ทางช่องขายเหรียญนะครับ ไลฟ์นี้ก็นำเหรียญมาแบ่งปัน เหรียญพระเศียรเอียง เหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ดูเหรียญพระเศียรเอียงสามรูปแบบ รูปแบบที่หนึ่ง จับรูปวัดตรงขึ้น แล้วก็หมุนนะครับ เกือบขวางนะครับ รูปแบบที่สอง จับพระบรมรูปตรงขึ้นแล้วก็หมุน ก็เกือบขวาง รูปแบบที่สามนะครับ จับรูปเจดีย์วัดทิ่มลง ก็หมุน ก็เกือบขวางนะครับ สองเหรียญแล้วที่ดูไป ดูยังไงก็เหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบ ตอนนี้ เอฟ ซี อยู่ในไลฟ์ก็สิบท่าน ขอบคุณสำหรับท่านที่กดไลค์ ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่สนับสนุน ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ยังดูเหรียญแปลก เหรียญพระเศียรเอียงเหรียญนี้ หกเหรียญนี้ ใครสนใจอยากจะได้ ก็ทักทายเข้ามา ก็มาดูอีกนะครับเหรียญหนึ่ง แบบที่หนึ่ง พระบรมรูปตรงขึ้นหมุน ก็เกือบขวาง แบบที่สอง เจดีย์วัดตรงขึ้นหมุน ก็เกือบขวาง แบบที่สาม รูปวัดทิ่มลงก็หมุน ก็เกือบขวาง สรุปแล้วเหรียญหกเหรียญนี้ เป็นรูปแบบเดียวกัน นะครับ พระเศียรเอียงเกือบขวาง เหรียญแบบนี้ ราคาไปต่อได้แน่นอน ก็ลองนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ยังไม่นอน ขอบคุณที่ดูไลฟ์ สด เหรียญพระเศียรเอียง ไลฟ์นี้ก็มาแบ่งปัน ก็มีอยู่ หนึ่งเหรียญ รุ่นเก่าพระเศียรเล็ก เอฟ ซี ที่ติดตามช่องขายเหรียญ ก็คงมีข้อมูล ทุกอย่าง สำหรับ เอฟ ซี ที่ติดตาม ก็ไม่ต้องพูดอะไรให้ ท่านผู้ชมรำคาญ พูดแค่นี้ก็น่าจะเข้าใจ สำหรับคนที่สนใจ ใครที่สนใจ ใครไม่สนใจก็ ไม่ว่ากัน นะครับ เหรียญแบบนี้ หายาก ทางช่องของเราไม่ได้พูดถึงเหรียญราคาในตำนานอย่างเช่น สิบบาทปีสามสาม ปีสามหนึ่งยังหาไม่เจอ จะไปพูดถึงทำไมปีสามสาม ปีสี่ศูนย์ห้าบาทก็ยังหาไม่เจอ ไม่พูดถึงเหรียญในตำนานมาพูดถึงเหรียญพระเศียรเอียงอย่างนี้ดีกว่า นะครับ เหรียญละ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท คุ้มสุดคุ้ม ซื้อไปเก็บ หรือจะซื้อไปต่อ แบ่งปันไปต่อก็แล้วแต่ นะครับ ทางช่องของเรา ก็ อยากจะเก็บเหมือนกัน แต่ทางช่องของเราก็ จำเป็นต้อง แบ่งปัน ให้ เอฟ ซี ได้มีโอกาส ได้พบเจอ เหรียญพระเศียรเอียง ในขณะที่ หลายๆช่อง ไม่มี ไม่ได้มาพูด ไม่ได้มาคุย เกี่ยวกับเหรียญพระเศียรเอียง ก็อยากจะแบ่งปันให้ เอฟ ซี ที่สนับสนุน กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ สนับสนุน ดู โฆษณาแล้วก็ไม่ข้าม โฆษณา ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชม ขอลา เอฟ ซี ไปเพียงเท่านี้ สนใจเหรียญพระเศียรเอียง หกเหรียญ นี้ จะสั่งจอง หรือว่าจะเหมา ก็ แบ่งปันได้ นะครับ เหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท บวกค่าส่ง สำหรับไลฟ์นี้ ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ พบกันไลฟ์ต่อไป กับช่องขายเหรียญ ชาแนล สวัสดีครับ